สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนะนะชาลิตินะครับ มันยั่วมันเย้านะหมายถึงตัวเลขของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะจะนำพาให้คุณถูกลอตเตอรี่ ประสบความสำเร็จนะก็อย่าลืมนะครับ ต้องซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะซื้อตามกำลังนะครับ นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงนะหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชันษาล้านล้านประจำในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นี้นะครับว่าตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภไปกับคุณราศีไหนจะมีโชคลาภ นะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับราศีที่มีโชคลาภนะเป็นธรรมดาครับใครจะมีโชคใครจะมี แต่ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยอย่างที่ทุกๆคนรู้ๆอยู่ใช่ไหมก็จะมีอยู่2ช่วง ก็จะมีช่วงกับลิงหุย นะเพราะฉะนั้นช่วงไปแล้วอันนี้มันเป็นช่วงของหลิงหุย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดหนักจัดเต็ม ตัวเลขเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนเอาบอกเลขก่อนก็ได้ตัวเลขเด่นเนี่ย นะอันนี้มันจะแจ้งแจ้งมันชัดมากเลย นะถ้าเลขตามทักษะทั่วๆไปก็จะมี6มี1นะครับแต่ว่าตัวเลข6ก็มาแรงนะ ตัวเลขที่คำนวณออกมาเด่นๆเนี่ยนะครับจะมี8 4 1และ36 8 4 1และ36 36กับ84จับตาน่าสนใจ นะครับในดวงชะตาเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ในช่วงข้ามคืนคุณจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุข นะ กินอิ่มนอนหลับทำตัวเองให้ตนุเป็นลาภะตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นะครับแล้วเสร็จแล้วพอคุณมีความสุขเรียบร้อยนะคุณก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีเสร็จแล้วก็อุทิศบุญกุศล กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหมถ้าพูดถึงโชคลาภถ้าไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้เลย จีเล้งครับ <laughs> คุณต้องสังเกตนะ จีเล้งเนี่ยมักจะส่งเสียงนู่นนี่นั่นไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่ จีเล้งหรือจิ้งจกเนี่ย เป็นเทวดาตัวน้อยๆ นะที่คอยจะนำโชคลาภ หรือเตือนในสิ่งต่างๆให้กับคุณ บางทีไอ้พวกเนี้ย มันยอมสละชีพเพื่อชาติครับ มันยอมไปพีชีพแถวขอบประตูหน้าต่างคุณสังเกตได้เลย มันจะรับเคราะห์แทนเพราะฉะนั้นถ้าเวลามันเตือนมันบอกอะไรคุณฟังนิดนึงถ้ามันทักคุณจำไว้นะถ้ามันทัก ที่คุณกำลังจะออกจากบ้านอย่าออก นะแต่ถ้าคุณทำนู่นนี่นั่นไปคุณก็ไม่ต้องสนใจอะไรและบางครั้งเนี่ยดวงชะตาคุณถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ บางทีเนี่ยมันจะมี อะไรเนี่ยกระวนกระวายแล้วเสร็จแล้ว คุณไม่ต้องกลัวถ้าสมมติมันตกมาตายอะไรเนี่ยคุณนิ่งๆนะครับทำใจสบายๆไม่ต้องวิตกกังวลทั้งนั้น สวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญกุศลให้มันเพราะสิ่งนั้นเนี่ยมันรับเคราะห์แทนไปแล้ว นะครับคุณอย่าไปคิดมาก นะคุณจะต้องมีสติแล้วมีสตังค์อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณเสมอใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ คลิปเนี้ยมาเร็วครับ มาเร็วจัดเร็วเพราะฤกษ์ผานาทีมันดีครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลคิดมาก นะใครจะมีโชคมีลาภอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรายึดถือฤกษ์ยามที่ดีไว้ก่อนเป็นมงคล ดวงดาวจัดเต็มมากวันที่16สิงหาคม68นะครับแล้วก็นะถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งกับใครให้คุณไปซื้อกับคนที่รูปร่างผิวขาวหรือขาวเหลืองเป็นคนที่รสนิยมสูง นะครับพูดดีนู่นนี่นั่นใช้ของหรูของดีนะครับคุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่กับเขาได้ สีที่นำโชคลาภในวันนี้นะครับ ของ16สิงหานะ ก็คือสีฟ้า นะสีน้ำเงิน จะนำโชคลาภมาให้กับคุณเดี๋ยวลมมันขึ้นเล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นสีที่ไม่ดีเลยคือเขียวครับ เพราะฉะนั้นเว้นเขียว นะโอ้โหแต่ที่การคำนวณเนี่ยคืออันเนี้ยคลิปเนี้ยมาก่อน1 สิงหาเพราะเลิกผานาทีที่ดีครับ โอ้คุณไม่ต้องสนใจครับมันคนละช่วงกันเพราะอันนั้นช่วงนั้นไปแล้วอันนี้คือของ16 สิงหาคมแม่นมากอันนี้ที่คำนวณออกมาเนี่ย 98% เลยนะครับสูง นะและเลขมันเด่นมากเลยที่น่าจับตามองอ่ะก็จะมีเลข6นะเลข3เลข8อย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ย <coughs> โอเคแล้วก็อาจจะมีเลข5ด้วยเช่นกันนะครับ65 56ก็มีโอกาสนะเพราะเป็นเลขที่เป็นมงคลเป็นเลขที่แรงด้วย นะด้านโชคลาภและความสำเร็จนะครับต่อมาเลยครับมาพูดถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะครับประจำในวันนี้นะครับวันที่16สิงหาคม2568นะครับว่าราศีไหนจะมีโชคลาภและตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมกระดาษปากกาจดไป นะราศีใครก็ราศีของคนคนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ราศีหลักแห่งโชคลาภก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คนราศีพิจิกเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีชื่อเสียงทางด้านโชคลาภ นะครับแต่ในวันนี้ดาวโชคลาภดาวพุธเสีย เพราะฉะนั้นควรเสี่ยงโชคลาภพอประมาณก็พอนะครับ ตัวเลขถ้าคุณจะเสี่ยงนะตัวเลขของคนพิจิกเนี่ย ก็จะมีเลข14แล้วก็37นะครับ14และ37นะคือไม่ต้องเสี่ยงโชคลาภมากจนเกินไปเอาพอดีพอดีไปซื้อลอตเตอรี่ใบ2ใบก็พอนะครับ ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษเนี่ยอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยราพะเป็นเกษตร ก็คือเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเป็นกอบเป็นกำ นะครับตัวเลขของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีอยู่แล้ว ก็จะมีเลข8นะเพราะฉะนั้นเลขแอบก็คือเลข7คนเมษไม่ต้องไปเรียกไม่ต้องไปเล่นเลขเยอะ8778พอ นะครับซื้อลอตเตอรี่พอประมาณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยนะจังหวะชีวิตคุณนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน ในระดับหนึ่ง นะจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามานะครับ ตัวเลขของคนพฤษภ นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงเยอะ37ครับ3773ง่ายๆ นะต่อมานะครับชาวลัคนาราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภจากความฝัน นะครับและโชคลาภมักจะวิ่งเข้าบ้านด้วยช่วงนี้ถือว่าดีนะครับในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นก็ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ ตัวเลขของชาวราศีเมถุนนะ คุณจะมีเลข 87 ส่วนเลขแอบก็คือ 02 เพราะฉะนั้นให้ชาวราศีเมถุนจับคู่ได้เลยตามสบาย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะ แต่ข้อดีก็มีคนกรกฎถ้าคุณเสี่ยงโชคอย่าไปนึกถึงมันอันเนี้ย มันจะกลับร้ายกลายดี นะครับคุณจะมีโชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะถ้าคุณคิดว่าจะมีมันจะไม่มีครับให้เสี่ยงโชคแล้วทำใจเป็นกลางไม่ต้องไปนึกถึงมันพอถึงเวลาแล้วก็ค่อยมาเปิดดูว่าเลขอะไรนั่นนะคุณมีโอกาสถูก ตัวเลขของชาวกรกฎคุณจะมีเลข7ส่วนเลขแอบก็คือ569 569จับคู่ได้เลยตามสบายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยตัวเลขนำโชคนะครับก็จะมีเลข965 965ส่วนเลขแอบจะมี14นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นะครับแต่ในวันนี้ยังไม่ควรเสี่ยงโชคลาภมากนัก นะครับแต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ พอสมควรแล้วแต่ก็คือคุณจะมีเลข41แล้วก็20 41และ20ของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการงานมักเป็นส่วนใหญ่ เรื่องงานนะครับดวงชะตาของคนตุลเนี่ยจะตัวเลขนะ จะมีเลข8นะครับแล้วก็ตัวเลข569ส่วนเลขแอบคือ3ครับ เลขแอบคือ3นะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุล จับคู่ได้เลยตามสบายซิมเด่งเลี้ยงเหลาเอียบอ๋อหอนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยนะอย่างที่บอกตอนต้น คุณเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภนะครับเจ้าชะตาจะมีเครดิตชื่อเสียงด้านโชคลาภอยู่แล้วแต่ไม่ควรเสี่ยงโชคมากนะเพราะดาวพุธเสีย นะก็พอประมาณครับ ตัวเลขของพิจิกจะมี14และ37 14และ37ก็อย่าลืมนะครับตัวเลขที่อาจารย์ให้ไปก็อย่าลืมไปกลับเองนะก็คือหมายถึง กลับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คนธนูเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากความฝัน นะแล้วก็โชคลาภจะวิ่งเข้าหาคนรักคู่ครองด้วยนะครับ คนราศีธนูตัวเลขคุณจะมีเลข1 596นะ1596นะครับจับคู่นะเอาตัวเลขที่คุณชอบนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรเนี่ยเจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงแล้วมีความสำเร็จด้านโชคลาภอยู่แล้ว นะครับตัวเลขของคนลัคนาราศีมังกรจะมีเลข3แล้วก็02นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภนะครับและบุตรบริวาร จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน ตัวเลขของคุณของกุมเนี่ยนะคุณจะมี569 569อันเนี้ยให้คุณจับคู่ได้เลย นะครับตามสบาย ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเจ้าชะตา จะมีโชคลาภวิ่งเข้าหาเพราะดาวลาภะกุมรักอยู่แล้ว นะครับแล้ววันนี้คุณก็มีโอกาสจะมีโชคนะ ตัวเลขของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย คุณจะมีเลข41และเลขแอบคือ8 41และ8คุณก็เอาตัวเลขมาจับคู่กัน18และ48ได้ ของชาวลัคนาราศี มีนนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงตัวเลขแอบของวันจรในวันนี้นะเลขแอบของวันจรนะ คุณจะมีเลข87 31 41 54 46 49 92 62 52 09 05แล้วก็06อันนี้ของ เลขแอบวันจรในวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสคิดมากต่อสิ่งใดครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับต่อมาเลยครับมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสาล้านล้าน ประจำในวันที่16 สิงหาคม 2568 นะครับ ตัวเลขที่คำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้า ด้วยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ยนะคลิปนี้มาเร็วเพราะอาจารย์อาศัยฤกษ์ยามที่ดีครับ มาก่อน ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้งวดของวันที่1นี่แล้วแต่ครับ นะแต่งวดนี้16 สิงหาคมเป๊ะๆคุณจดไปก่อนคุณจะได้มีเวลาไป เลือกซื้อได้นะ อันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับ เลข ที่คำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้าเลขที่ออกก็คือเลข 88คุณเห็นไหมตัวเลขที่อาจารย์ได้วงไว้เป๊ะๆเลยแล้วมันไม่ไปไหน นะครับมันไม่ไปไหนมันจะมีเลข 84136 84136 เพราะฉะนั้นไอ้84กับ36เนี่ย เล็งกันให้คุณจับตาดูไว้ได้เลยนะครับ ส่วนตำแหน่งดาวที่ดี จะมีเลข4เป็นมหาจักรแล้วเป็นราชาโชค เลข3เป็นอุจจาพิมุขเลข6เป็นอุจจาวิราชนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จับคู่ไม้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะมี 80% 70 แล้วก็ 60นะ เพราะฉะนั้น 80% ก็จะมีเลข 8 4 3 6 3 9 8 3 8 6 8 9 4 3 4 6 4 9อันนี้ชุดหนึ่งนะ แล้วก็วรรคไป มันจะมีเลข 8 1 4 1 3 1 และ 6 1 นะครับอันนี้คือ 80% นะ ต่อมา 70% นะครับก็จะมีเลข 71 01 15 80 40 85 45 37 แล้วก็76นะครับ76ต่อมา 60% 60% เลขก็เลขจบเถอะนะไม่ต้องอะไรมากมาย ก็จะมี 92 07 แล้วก็ 27นะ60มันแล้วแต่ครับมันอ่อนมาก นั่นคือตัวเลขที่ตัดออกอะนะ อันนี้ ต่อมานะครับจะมีตัวเลขเลขแอบของคำนวณ เลขแอบของคำนวณวันนี้มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมีเลข 5 2 3 2 6 2 3 9 9 6 และ 79 นะครับในดวงชะตา นะต่อมาเลข3ตัวเลข3ตัวไม่ว่าจะเป็น3ตัวหน้าหรือ3ตัวหลังก็ตามแล้วแต่คุณสามารถนำไปสลับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะมีเลข 796 205 104 656 749 847 295 แล้วก็788นะครับอันนี้ก็คือตัวเลข3ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าหรือเลขหลังก็ตามนะครับ โอเคอันนี้ก็ครบแล้วนะในดวงชะตา12ราศี นะครับ เลขหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสาล้านล้าน นะครับ ก็ขออวยพรนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อ ลอตเตอรี่เลขอะไรก็ตาม ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคแล้วมีโชคมีลาภ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกๆคนเลยนะครับ สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ